ส่องเลขใบ cer จี ไอ เอ ที่ขอบเพชรของแหวนคุณผู้หญิงนะคะ เลขใบ cer หกสามแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ หกสี่หกสองแปดค่ะ อันนี้จะเป็นเลขใบ cer จี ไอ เอ นะคะ ตรงกับที่ขอบเพชรนะคะ นี่ค่ะ ใบ cer จี ไอ เอ ลูกค้าห้ามทำห้ามทำหาย ห้ามทำขาดนะคะ แล้วก็จะมีใบรับประกันร้านด้วยค่ะ อยู่ในนี้นะคะ นี่ค่ะ อือฮึจ้ะ แล้วก็ในนี้จะมีถุงผ้ากับผ้าเช็ดแหวนนะคะ นี่นะคะ